เออ บ่ได้ยินฮอดเสียงได้ยินแต่เสียงลูกสาวเจ้านี่แหละ
ฝนตกอยู่บ่อยู่บ้าน
ตกหากะเช้านี่
ทางนี้ยังฝนตกลงเรื่อยๆอยู่
อืม
เขาสอนแต่ลูกผมเมมผมก็มามัมเนาะก็ว่าไปแต่สองคำ
มันแม่มบ่ลูกบ่
ไม่ใช่ลูกว่าอย่างเนาะก็สอนเพิ่นแต่สองอย่างนะ
ตอนคืนตอนกลางคืนนั่นตื่นมาแล้วก็ท่านได้มื้นฮอดตาแล้วก็แม่ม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 เด้อเดี๋ยวนี้นะ <laughs> บ่ลูก แม่ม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 หยังลูกแม่มหยัง
ใช่ลูกแม่นใช่
อ่ะคุยกับพ่อหน่อยคุยกับพ่อหน่อย อืม อืม ห้องหยังเด้เนาะ ดิ้นอยู่คนเดียวป้าลุงเอ้ยแต่อีบากอีเบาะ <laughs> เว้นนี่พาเพิ่นลงไปดินเฮือนป้าน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกลิ้นเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หากะหยุดไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ไปไสลูก อืม เล่นคนเดียว บ่มีหมู่ลิ้นเพิ่นก็ได้เนาะ บ่ลูกเอิ้นไอเตอร์ไอต้าขึ้นมาลิ้นนำบ่ ทางก็เปื้อนเนาะแล้วก็บ่อยากขึ้นมาแหล้วว่า นำวัดหาทางเมินซ้ำเว้นนี่พาเพิ่น ย่าง ลงไปก็ต้องระมัดระวังพี่น้องเนาะมันเมิน พาเพิ่นไปลงไปเฮือนป้าไปกินย่างหอยเว้นนี่ก็ได้เนาะ ย่างหอยอีกแล้วแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วก็ติดใจว่านี่ก็กินเนาะมื้อนี้ก็กิน ตามใส่ตะไคร้กระเทียมผักหอมๆพี่น้องเอ้ย ยังเลยลูกเอ้ยทุจ้าดูทุจ้าดูทุจ้าไหนไว้ ทุจ้าในอีหล่าคำแพง ทุจ้าไหนไว้ ไปแตะเครือแตนโอ้ย ฮะ เอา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 เก่งแท้เอา หันทางโป่งเลยปุ้งปุ้งเลยลูก ปุ้ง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 แล้วคำแล้วปลาลุงเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปให้ปลาลุงเบิ่งเบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้เนาะ ฝนตกลิ้นปลาลุงบอกปลาลุงดู เออเออ ฝนตกลิ้นใช่ลูก โอ้ยใช่ละห้องเนาะ <laughs> เห็นคนเดียวก็ม่วนบ่ลูกบ่หืม อืม อืม ค่ำแล้วทางปวงปุ้งปุ้งแล้วนะลูกเนาะ ค่ำมืดตื่นตาแล้วปะลุงไอ้ผุนท่านได้ปิดประตูอยู่ เด่นกับน้องอินเตอร์เพิ่นก่อนตั้งจีไปปิดแล้วพากันเข้านอนมานี่เนาะ นอนกันสองคนแม่ลูกคือเก่าปะลุงเอ้ย พอเพิ่นก็ไปเหนือเนาะปกติเอ้ยซิมมี่พี่น้องเอ้ยมานอนนำแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ขึ้นมานอนนำแล้วเนาะ บ่เป็นหยังนะลูกนอนกับสองคนแม่ลูกก็ได้นะลูกเนาะ อืม นอนก็ขี้ย้านแช่มคนละขี้ย้านพี่น้องเอ้ยแม่ก็ขี้ย้านลูกก็ขี้ย้าน <laughs> ลูกก็ก้มจะได้ยินเสียงหยังก๊อกแก๊กน้อยหนึ่งนี่ บืนบืนลาวมาหาแม่โลดลูกก็ได้ เมื่อนั้นก็ตื่นเงาเจ้าของพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นเงาเจ้าของในมุ้งแล้วก็ตื่นจากนั้นก็ตื่นน้ำเพิ่นโอ้ยว่ะ <laughs> เออ อืมนี่เดี๋ยวง้อมแง่ไม่หันแล้วลูกอย่าอมโทรศัพท์นะบ่อมลูกมาให้แม่มาให้แม่มา แม่มาลูกมา แม่เนาะ อืม ลิ้นหันแล้วลูกลิ้นหันแล้ว ลิ้นหันแล้ว แม่แม่มข่าวแล้วบ่ ลูกแม่แม่มข่าวเลย แม่แม่มข่าวกับขัวไข่มาเนี่ยพี่น้องไงนะขัวไข่ให้เพิ่นโอ้ยมาใกล้เลย อืม <laughs> ตุจ้าด้วยค่ะตุจ้าด้วยค่ะตุจ้า อะเจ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 โอ้ยมาใกล้เธอเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปไปเล่นอยู่ผู้ไปไปเล่นผู้ไป ไอ้ ไอ้ <laughs> มาบืนหายังนี่เบิ้ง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 ตีคนน้อยกันเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งโทรหาพ่อไป โทรหาพ่อไปพ่อเลิกงานแล้วบ่พ่อเช้าวันถ่ายคลิปแล้วบ่ใช่ โอ้ยบืนลาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเนาะ โทรหาพ่อไปเตอะ พ่อ ยังถ่ายคลิปอยู่บ่เนาะหกโมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่พักบ่ผ่อนอยู่บ่ ปกติก็พุ่นแหละโทรหาเพิ่นประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เสร็จลูก โทรหาพ่อบ่ โทรหาพ่อบ่ มาจังหน่อยจังโทรหาซะ อืม <laughs> กล่องขนมแต่นางซื้อขนมมาเดี๋ยวเอากล่องมันมาไว้ใส่ นมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเวลาแกะนมออกมาจากถุงก็สิว่าสิเทชะนีรถฝามันบ่ค่อยอยากดีพี่น้องเอ้ยมันเปิดยากซะนะก็เลยบ่ได้ใส่ซะให้เพิ่นดิด ฝามันบิดเบี้ยวบ่ได้เนาะ ให้เพิ่นดิดอยู่หั่นแหละ เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่ลูกล่ะอือ อืม เออ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่โทรหาพ่อให้เด้อไปโทรหาพ่อให้เด้อ คุยบ่กับพ่อนี่ หืม คุยบ่กับพ่อนี่ โทรหาพ่อให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ อืมจังไดเพิ่นสินอนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอน ตอนเว้นมื้อนี้พี่น้องเนาะให้นอนก็ นอนยากฉะนั้นก็เลยปล่อยเพิ่นซะ อ่าจังหน่อยจังพาเพิ่นเข้าไปนอน อืม อืม อ่ะ อ่ะคุยกับพ่อ คุยกับพ่อ ฮัลโหล
และนี่ได้จู
<laughs> ฮัลโหลเฮ็ดหยังซะลูก
เออ
เฮ็ดหยังซะ
เออ
<laughs> เออ ได้คลิป <laughs> อ่า อ่ะโทรหาพ่อเดี๋ยวคุยกับพ่อแนะ
จ้าลูกจ้า
อืมอืม อ่า อ่า คุยกับพ่อแน่ลูก <laughs>
เออ
ดิ่นคนเดียว อ่ะคุยกับพ่อ
ไหน
โลสะ <laughs> เป็นคนหัวบอดนะ เป็นคนหัวบอดนะ
ข้าวไม่แม่จะบ่รู้สึกเป็นแบบว่า
แม่มแล้วสรุปเอาเบิ้ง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 อย่าฟ้าอย่าฟ้า แม่เปิดแสงมันขึ้นให้อ่ะ ขั่วไข่ให้เพิ่น ขั่วไข่ใส่น้ำนะ กินบักหลายๆ โดย <laughs> แกงไข่ กินหลายหลายจนว่าเบิดตอนแรกว่าเพิ่นกินเดือยสิไว้ให้มาโอ้ยมาบ่ได้กินใช่แล้วว่ะ <laughs> กินจนเบิดเลย คุยได้ไหมกับพ่อลูก เตย อืม <laughs> อืม เออ เอ้ย ถามพ่อด้วยพ่อกินข้าวแล้วว่าพ่อเอ้ย เออ
เอามาห้องที่นี่
ไม่ได้ยินนัดเสียงได้ยินแต่เสียงลูกสาวเจ้านี่แหละ
ฝนตกอยู่บ่อยู่บ้าน
ตกหากระเซ้านี่
ทางนี้ยังฝนตกลงเรื่อยๆอยู่
อืม
เปียกหมดนี่ว่ามือมือเต้น แต่ว่า
บ่ได้เศร้าดอกนี่ก็ตกปล่อยๆอยู่น่ะ ตกเบิดมื้อว่าอยู่บ่ได้พาน้องอินเตอร์เพิ่นไปดินทางใด พาลงไปเฮือนป้าเนาะน้อยหนึง เดี๋ยวพาเพิ่นขึ้นมา
น้องน้อยอยู่เพื่อนก็ได้
เออ เวทนี่บาปเพิ่นอยากพาเพิ่นลงไปดินน้ำหมู่อ่ะบ่มีหมู่เลยนอนตื่นสองตื่นสามตื่นกะตื่นง้อมง้อมอยู่คนเดียว
ฮัลโหล
<laughs> อ่ะคุยกับพ่อนี่อ่ะ
จ้าก่อนเด้อ
อ่ะคุยกับพ่อนี่
ได้ได้ได้บนตู้นาน
เตย บ่ได้สนหยังเอาล้ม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 
ได้
<laughs>
เออ
เบิ่งนะโชว์พุงดูโชว์พุงให้พ่อเบิ่งดูลูก เปิดพุงให้พ่อเบิ่งนะฮะ
จ้าผมว่าผมชอบ
<laughs> บ่ได้สนใจหยังนะ อ้าวเตอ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  เฮ้ยเจ็บบ่ลูกบ่เจ็บลูกบ่เจ็บ
ลูกเองไปแกเอวฮะเนี่ยฮะ
อืม จับแน่นอยู่ เอาลูก
เฮ้ย เออ จุก
เอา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  เอา หัวเลยหัวคนเดียวได้ผู้ จักไห้จักครัวเฮ้ย หู จักว่าวบ่ช่าง
โอ้โหเนาะ
โอ้ยเนาะ <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อมื้อนี้มาถ่ายคลิปน้องอินเตอร์ก่อนบ่าจักว่าปิดคอมเมนต์จ้ะมาจักห้องก็กลัวอยู่นี่น่ะ <laughs>
เอ้ยเอ้ย
เด้อ มาคุยกับพ่อพี่ดู โอ้ยงุนงิดน้ำเสือน่ะ <laughs> ป่านอนไม่ใช่เสือกล้ามให้นะลูกเด้อ <laughs> ดึงปุดๆออก
คือได้เสือบ่ดี
อืม
คืออารมณ์ร้อนแท้เดี๋ยวนี้
เออมึงแน่ โอ้ยตั้งเอาแต่ใจตัวเองนะพี่น้องเลยเนาะ งอเด้บัดใหญ่นี่
เออเอาพี่ลูกนั่น
<laughs>
แล้วเปิดพุงให้เพิ่งพอเพิ่งอ่ะ
พูน นี่โอ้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 เป็นยังเป็นยัง เป็นยังลูกโอ้ยฟ้องพ่อเลย
เฮ็ดจ้ะ
ฟ้องพ่อบ่น่ะโอ้ยบ่ลูกบ่
เฮ็ดจ้ะ
อืม
อืม
ถามพ่อด้วยพ่อเฮ็ดหยัง
กินแรงแท้
แม่แม่อีกเด้
เดี๋ยวแม่มี
แม่เข่ากี่นี้ลูก อืม
มามีเลย
อืม
เขาสอนแต่ลูกมันเมมมันก็มามัมเนาะก็ว่าไปแต่สองคำ
<laughs> แม่แม่บ่ลูกบ่
ไม่ใช่ลูกว่าอย่างเนาะก็สอนเพิ่นแต่สองอย่างนะ
ตอนคืนตอนกลางคืนนั่นตื่นมาแล้วก็ท่านได้มื้อทอดตาแล้วก็แม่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 เด้อเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ย
<laughs> บ่ลูก แม่แม่แม่ แม่หยังลูกแม่หยัง
ใช่ลูกเป็นแม่ใช่
อ่ะคุยกับพ่อนี่คุยกับพ่อนี่
แม่
คุยกับพ่อนี่ <laughs> แม่อีกแล้ว แม่อีกแล้วบ่ หืม
ฮ้อนบ่มันละเปียก
โอเคอยากแม่น้ำบ่แม่น้ำบ่ไม่ให้แม่น้ำนะ
ใช่
เนี่ยพ่อเอิ้นนะ เนี่ยพ่อเอิ้นนะ
ใจ
เออเออเอ้
นี่หาจัง
ย อย่าไปเบิ่งใกล้เลย ช่างเบิ่งใกล้เถอะนะ ยาย
ใช่ไปเลยจุ๊
ยาย
จุ๊บบัดนึง
<laughs> เออ
เออ จุบบันหนึ่งแล้วจุบบันหนึ่ง
ถามพ่อแล้วพ่อย่าถ่ายงานนะบ่จ้ะ
อย่าแล้ว
เลย
จุบบันหนึ่งแล้ว
ได้ยังกินข้าว
กินหน่อไม้ครับเอ่อขัวซีน
โอ้แนวแซ่บแท้เนาะ
โอ้เจ็บเขียว
แนวแซ่บแท้ใช่ลูก เออ เออหัวหยงหัวยองพู ใส่พ่อไปแล้วบ่นะเห็นอยู่บ่นะ ฮะ
ได้แล้ว
กดไปทีบได้พุ่น
มามันเป็นลายตานี่เนาะกินหนึ่งพ่วงหนึ่งพ่วง
อย่าอมก็ลูก หืม
แต่ใช้เอาแขวไว้พอบึงด้วยของยาวแล้ว
แขวกำลังออกพี่น้องเลยเนาะ กำลังออกเด็มหนึ่ง <laughs> ใช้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 พอดิ เดี๋ยวเอาขึ้นมานี่นะ หาแล้วอยากนอนเลย แล้วเห็ดหยังคือบ่นอนจ้ะกลางคืนคือบ่นอนจะถามมาแล้วลูก อืม
นอนเนาะ
อืม
ใช่ลูก ใช้เอาแขวไว้พอบึงด้วย
อืม
อาปากด้วยอาปากอาปาก อาปากไว้
<laughs> เบิ่งแล้วเพิ่นกะ
จุบบันหนึ่งค่ะ หาย
เอ๊ะบ่อมแม่บอกบ่อมลูกมันสกปรก คุยกับพ่อพี่
เดี๋ยวเพื่อนดาวแค่หินนี่
อืม
ถ้าใจ
โอ้ยเอาเอาเอาให้เธอเด้ จับให้ก็บ่ได้
เอาแต่ใจแท้
ถามพ่อด้วยพ่อมาเมื่อใดถามแล้วด้วยลูก
อืมยังโมโหมือเมื่อเด้อ
ยังบ่ฮู้มือมาว่าซั่นเนาะไปสามคืนนี่ได้เนาะ
เจ้าแปดเจ้าเก้าคุณครับ
ฮะ
แปดเจ้าเก้าคุณพ่อ
สิบแปดสิบเก้าผู้
เลย
มื้อนี้ก็สิบเจ็ดแต่อื่นก็สิบแปดสิบเก้ามาเฮ้ออื่นมาเฮ้อติ ยังลูกหันพ่อไปเลย ว่างแล้วบ่นะ
ใช่ลูก
เออยัง
ปินหัวปินก้นอยู่นะ
เออยังอยู่ มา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 
เอ้ยเพิ่นแม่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 ใจแม่
กินข้าวกินนี่ได้มึงแน่พุงนั่น
ใช่ลูกแม่แม่แม่ด้วย
อย่าโอมลูกโอมลูกล่ะโอ้ เฮงแน่หนาเพิ่นนะ
อืม ใช่แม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 ่
เอาบ่อมบ่อมบ่อมลูกบ่อมบ่อม โอ้ให้ให้ให้
ใช้สิแม่แม่ยังเอาเบิ่งดู
ให้เทะเลแต่สิแม่มยังแม่มน้ำบ่ลูกบ่เอาบ่น้ำไม่ใช่แม่ม โอ้ยเสียขี้ได้
เนาะ กินหัวได้ก่อนฮะ
<laughs> ลูกไผเดอันนี้บ่ เออบ่ให้จับเอา
อืมเพิ่นดื้อแท้
ดื้อแท้ลูกบ่ เฮียนดื้อเด้อเจ้าเด้อขนาดยังบ่ใหญ่ได้นี่ เฮียนเอาแต่ใจเด้อ นี่พ่อไปปะแล้ว
ใช่ลูกเรียนดูดำ
ไงได้ใกล้ให้แม่นะไปได้ใกล้เข้ามาแล้วผู้ ใกล้เข้ามาแล้วได้ใกล้ให้แม่แน่ เชื่อ
ได้ไกลได้ซิ่วซิ่ว
ได้ใกล้แน่อ่ามีแต่ย่านนะฮะมาหาหมู่แล้วพุด อืม บอกให้ไล่ใกล้กับย่านปะลุงเอ้ย อย่ากดไปแต่ที่แล้วลูกเบิ่งใช้ใช้พ่อไปใช้แล้ว
นั่นแหละใจ
ใช้ <laughs> ตำปาก
ง่ายแท้นี่
แน่ แน่
อืม
ตำปากแน่
อืมบ่เลิกใจและดื้อเห็นบ่
เอ้ยโอดมคักหลายลูกเอ้ย ไปไล่ไก่ไปไปไล่ไก่ไป อืมหายเก่งคือหยังนี่
อืมน่าเด็กน้อย
หายเก่งแกเพิ่นน่ะ ใหญ่มากนี่จักสิซ้ำใด
ยิ้มเด้อ บ่รู้ว่า
เออโอ้ยเนาะผู้ มึงแน่โทรศัพท์แม่กดไปที่เดี๋ยวมึงแน่ เบิ่งดูเบิ่งดูใช้พ่อไปเลย พ่อไปแล้ว พ่อไปแล้วใช้พ่อดิ
ใช่
ใช้เบิ่งยังวะ เบิ่ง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 มาหาหายก่อนมาหาหายก่อน ใช้พ่อดิ โอ้เจ็ดให้แล้วนี่ พอก่อน งุนดู ใช้เฮ้ยคือเปิดกล้องบ่ได้เบิ่ง อย่าพาแม่เปิดกล้องให้ก่อน ไปได้ไกลผัวไว้ ไปได้ไกลไป <laughs> อ่ะ อันนี้อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ง่าย
อืม
เด็กก็แก้วแล้ว
อืม
ใช่
<laughs> โอ้ยกลุ่มอยู่พุ่น
อืม คือเอ้ย
บ่อมเด้อลูกเด้อ
ใจนานแล้วบ่
<laughs> จับก็บ่ได้โอ้ยดูอีตานี่ เฮ้ยเห็นหน้าก็ขี้ได้ บ่งามลูกเห็นหน้าบ่งามมันซั่นเด้อ มีแต่หายปะลุงเอ้ยเนาะ
ดูดังที่อะไรนี่
อืม เออ <laughs> โอ้ยตื่นดี เอาบ๊ายบายพ่อไว้ใส่บ๊ายบายพ่อบ๊ายบายครับบ่อยากคุยกับเรากับบ๊ายบาย บ๊ายบายโลดครับบ่อยากคุยกับเรากับบ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs>
บาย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 
เอ๊บ
อ่าเบิ่งก่อนสิตีพูดไปเบิ่งเด้อ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายแม่สิว่างเลยเด้อแม่สิว่างพอเลยเด้อ เต๋อ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ่ได้สน
ช่าง
อืมอืม
เสีย
<laughs>
เงียบนี่เพิ่นอยู่เนาะ
อืม
ดึงดังอยู่
อืม เชื่อเชื่อไก่เขาในเฮือนน่ะไปไปไล่ไก่ไป ไล่ไก่ไป ไปบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายพ่ออยู่ห้องบ่
สบายไหม
อยู่ห้องบ่วะ
ตัวอยู่ห้องนี้แหล้วเนาะ
โดย โอเคสันบ๊ายบายพ่อลูก มาแล้วจะคุยกันไหมเนาะ โอ้ยเนาะฉันให้ <laughs> โอเคโอเคเพิ่นเข้านอนก็เด้อเพิ่นบ่ได้นอนเว้นมื้อนี้นั่น
โอเค
อยากนอนแล้วบ๊ายบาย บ่ได้สนบ่ได้สนเพิ่นเพิ่นไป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  <laughs> พ่อว่างเลยพ่อว่างเลยเออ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  ไปไปไล่ไก่ไปไล่ไก่ไปไล่ไก่เข้าเฮือนน่ะเชื่อเชื่อ เฮ้ยเบิ่งเข้ามากินข้าวบ่เบิ่งเชื่อ ปีนบางเยี่ยมเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งขี้ดื้อดีไก่เนาะลูกเนาะ ฮะลุงจ้อยเราเกลือได้ได้นี่ ลุงจ้อยเกลือไก่เลยก็ยังเข้ามากินอยู่ในเฮือนเนาะลูกเนาะ เนาะ ต้มซะบ่เนาะลูกเนาะ <laughs> เอ้ยปะลุงเอ้ยเนาะฝนก็หากำลังสิเซาตกผู้ คือสิตกอยู่แมลงนี่ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะ ไปปะลุงเอ้ยสำหรับคลิปนี้สนางก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเด้อเนาะไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้า เออเฮือนชาติลูกน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อกันตอนค่ำๆแน่เนาะบ่ได้พาน้องอินเตอร์เพิ่นไปดิ่นใส่มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้น พาลงไปกินจี้ห้อยเนาะอยู่เฮือนป้าพี่น้องเอ้ย ถ้าเดี๋ยวก็ขึ้นมา อืมเพิ่นอาละวาดแล้วเพิ่นอยากนอนแล้วสีหูสีตาแล้ว พาเพิ่นไปล้างปากล้างคอไป ล้างมือก่อนบัดนี้เนาะไปหารับหานอนก่อนอาบแล้วน้ำกับพี่น้องเอ้ย ไปแม่ปิดประตูก่อนบัดนี้เนาะ ไปสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบาย